สวัสดีครับผมในเคโฮโคเคโรเรครับเบอร์เบยซอยและเกลกูเยชูชาเฮยวันนี้เรากลับมาอยู่กับเกม Resident Evil สาม Remake กันอีกครั้งแล้วนะครับผม การแข่งแย่งชิงดีแข่งกันระหว่างจิลกับเนเมซิสว่าใครจะได้เป็นเมียใครก่อนกัน ก็มาลุ้นกันละกันนะครับ จิวค่ะ จิวค่ะ หนูชื่อจิวและจะจับเนเมซิสทำเมียเออก่อนที่เราจะเข้าไปเล่นกันฝากกดไลค์ถึง พันห้าร้อย ไลค์ได้ไหมครับผมและเดี๋ยวเราเข้าไปดูพร้อมพร้อมกันเลยเฮ้ยอะไรโอ้ยเพิ่มช่อง ว้าวกระเป๋าเพิ่มช่องไปอุ้ยอะไรเนี่ย โอ้โหเอี้ยกลิ่นมันแบบว่า
Like,
หนักมากอะ
I don't want to think about it.
ไม่อยากจะคิดถึงมันหืมเน่ามาก โอ้โห กิน herb เต็มเลยแถวนี้ ไม่เก็บดีกว่า หรือว่าเอาสักอัน อันเดียวพอโอ้ยตัวนี้มึงยังไม่ตายแน่เลย เฮ้ยมันพกกล่องไว้อีกแล้วเหรอ กล่องเพชรแน่เลยครับ เอามา ขอหน่อยนะนาย อย่าตื่นขึ้นมานะ เฮ้ย อะไรอะท้องระเบิด
Oh my god.
โอ้พระเจ้า อิวแมงมุมเหรอ ปรสิต โอเคเอ้ยเนี่ย เปิดได้ ได้เพชรแน่นอน เอาไม่ใช่เพชร อะไรอะ pick lock ครับผม อ๋อ pick lock ตัวนี้มาไขประตู มันไขได้กี่ประตูวะ ได้กุญแจเอ้ยได้กระสุนเพิ่ม กุญแจพ่อง ไขได้กี่รอบวะ น่าจะหลายรอบปะอาจจะนะ โอเค ได้หลายรอบอย่างนี้ นี่ก็มีโน้ต เราข้ามไปเลย เอ้ย ตัวอะไรอะ ข้างหลังแมงมุมผี อุ้ย น้ำลายไหลย้อย โอ้โหอ้าเฮ้ยหนีบหัว เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย มันปล่อยปรสิตเข้าปาก ทำไงอะจิวโอ้เวรละ เฮ้ย เดี๋ยวกลายร่างทำไง โอ้โห เวรมันไข่ในท้องเรา โอ้ย ออกไปโอ้ปรสิตเต็มท้องเลยต้องทำไงอะต้องรีบไปครับ เฮ้ย เฮ้ย มันมาแล้ว มันมาแล้ว ยิง ยิง โอเค ระเบิด กูช็อตตัวเองแล้วจะรอดไปเนี่ย ช็อตได้ปะหรือว่ามันให้ฮิววะ ใช่ปะเฮ้ย เฮ้ย โอ้ยยังไงให้ฮิวหรือเปล่า หรือต้องหายาถอนพิษ เวรแล้ว เฮ้ย เฮ้ย อยู่ข้างบนเหรอ เฮ้ย เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ โอ้โห มันล้อมรอบทิศ โอ้ย จะตายแล้ว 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 ตรงนี้มียาครับ ยังไม่เก็บ เฮ้ย มันเหมือนกัดข้างในตัวเราแบบตลอดเวลา จะมียาถอนพิษไหมเนี่ย ต้องทำไง มันจะระเบิดในท้องเราเหมือนไอตัวนั้นแน่เลยอะ มีอะไรวะกระสุน โอเค ไปหรือว่าแค่ฮิวก็รอดวะ ผมไม่มั่นใจนะ แต่คิดว่าฮิวมันแค่ฮิวเลือดปะ คงไม่สามารถฆ่าปรสิตในตัว โอเคคงต้องทนอีกสักพักครับ เราอาจจะมีความหวังในการเจอตัวยา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลัง เฮ้ยอยู่ข้างบน อืมโหตัวนี้ตายง่ายเหมือนกันก็ดี นี่ไง Restore Power ตรงนี้เลย กดค้างโอเค เปิดพลังงาน โหต้อง Restore สี่ที่อ่ะ เฮ้ยเฮ้ย สองตัว สองตัวสามตัวเลยไอ้บ้า ตายอย่างวะเออยิงให้ระเบิดอุ้ยเอ้ยเยอะเยอะ เยอะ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 ไปเยอะไป โอ้ยยังไงตายเหรอ อ้า มาจิวแต่ลองฮิวดิ ฮิวจะช่วยปะวะ ยูสเอ้าฮิวช่วยครับอ๋อ ต้องฮิว อีขยะแขยง แต่อย่าให้มันปล่อยพลังใส่อีกนะ เห็นอยู่นะว่าอยู่ตรงนั้นน่ะ กูเห็นเอ้ยกูเห็นอ่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอเค ไป เยี่ยฮิวช่วยว่ะน่าจะฮิวตั้งนาน โอเค เฮ้ยเนี่ยอ๋อตรงนี้ลืมเปิด อันแรกครับ ปึ๊บโอเคอันที่หนึ่ง เฮ้ยอยู่ข้างบน ไปก่อน เดี๋ยวต้อง ไปไปอึ๊บกระสุน ระเบิดไม่ได้เอามาชิบหายเอ้ย นั้นลูกซองได้ปะ ลูกซองน่าจะช่วยอยู่ นัดเดียวน่าจะแตกพ่ายหมด เนี่ยมันอยู่ตรงนี้ เฮ้ยมันมาต้องต้องฆ่ามันก่อน ฆ่ามันก่อนชิงลงมือชิงลงมือ เฮ้ยน้ำลายหยดบนหัว ใช่หรือเปล่า มามึงมา โอเค restore พลังงาน แล้วเดี๋ยวพวกมันจะแห่มา กันหมด เฮ้ยเฮ้ย มึงมาแล้ว มามึงมามึงมา มาดิมาดิ ก็มาดิครับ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  มาเปล่า มาเปล่า เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว มาดิครับมาดิครับมาดิครับ โอเคไป ยังมีอีกตัวอยู่นี่ แตก แตกพลายเอ้ยนี่ พลังงานอีกจุดหนึ่ง โอเค Restore Power อืมเรียบร้อยเฮ้ยเฮ้ยมันมามันมาโอ้โห มันปล่อย ปล่อยปรสิตเข้าตัวเราอื้ออื้อ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ และยากูไม่มีแล้ว โอเค ข้างหน้าจะมีไหมยาเอ้ย ไม่มียาแต่มีมัน มีมันมีมัน เฮ้ยเฮ้ยยังไง ไม่มียาอ๋อกินแบบนี้ได้ป่ะโอเค อุ้ย กินยาแบบกินเฮิร์บอันเดียวก็ได้ครับ โอ้ย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ข้างบน อือ เอามาอีกตัวไอ้ชิบหายมึงยังไม่ตายอีกเหรอ ยังไม่ตายอีกเหรอสามสามมีอีกตัว ว่ามันหนีมันหนีมันหนีโอเค ก็ทางสะดวกสักแป๊บ สักแป๊บหนึ่ง โอเคครบ
Time to get the hell out of here.
มาดิ ถึงเวลาออกไปจากที่นี่แล้วเฮ้ยนี่ไง เฮ้ยอะไรโอ้โหเต็มเลย เต็มเลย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  อืมสามสามเฮ้ยนี่ไงทางขึ้น โอเคขึ้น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  ปีนขึ้นไปจิวอะไรได้ ไปจากจิวออกไปจากขุมนรกนี้กันเถอะ เราอยู่ไม่ได้แล้ว มันอยู่ไม่ได้ เดี๋ยวมันปล่อยเมือกใส่ตัวเรา โอเค อย่ามาแพร่พันธุ์ในตัวกูไม่เอาไม่ยอม เฮ้ยอ้า เฮ้ยเมื่อกี้กูหลบทันเหรอ หลบแบบพอดีจังหวะ มันจะกิ้งแบบ เฮ้ยนี่แหละนี่โอ้ยอุ้ย มีผีอยู่ข้างบน ผีแมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันอยู่บนหลังคาโอ้ยมันพ่นเมือกใส่กูอีกแล้วโอ้โห อย่ามาสืบพันธุ์กันในตัวกูอย่ามาสืบพันธุ์กันในตัวกู โอเค โอ้ย โอ้ยเร็วเร็วเร็วเอากินเฮิร์บมา แดกไปเลยโอเค อือ โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าแพร่พันธุ์อย่าแพร่อย่าแพร่พันธุ์อย่าแพร่พันธุ์ ทุกคนดูดีกระสุนมันหมดแล้วอ่ะ คือใช้เยอะเกิน ไอชิบหาย โอเค ดูดิพกไปตั้งเยอะเหลือสิบห้า โอ้แทบตายจิวโอเค
Okay. All that leaves is the main power switch.
ฉันเปิดสวิตช์หมดละ นี่ไง เปิดพลังงาน โอ้ละลายหมดไอ้ลังของพวกมึงอะ โดนไฟฟ้าช็อตตาย
Carlos, it's Jill.
คาร์ลอส นี่จิวนะ
I've restored power to the subway.
ฉันเอ่อเปิดพลังงานได้ใหม่ละ
Next up is the traffic control system.
โอเค
It should be in the subway company's offices.
ต่อไปก็ต้อง ไปที่ Control System
Right. I think I know the building.
อ๋อ ห้องควบคุมใช่ไหม
Really?
ฉันรู้จักตึกนั้น จริงเหรอ
One step ahead.
ว้าว
Not your partner.
คู่หูทำได้ดีมาก ฉันไม่ใช่คู่หูนายอืมตึกนั้นแหละครับ ที่มันบอกว่าเป็นออฟฟิศฮะ โอเค ไปไปเฮ้ยเฮ้ยตกใจ เฮ้ยเฮ้ยตกใจ ไอ้เชี่ยกูตกใจ ไอ้มึงตามกูจังเลยรักกูจริงตามกูจังเฮ้ยอย่างมึงเนี่ยเข้ากับเพลงมาก ตามเธอคนนี้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเช้าสายบ่ายเย็นกูก็ยังตามอยู่ เข้ามาดิ ไม่ว่าจะกินไม่ว่าจะนอนไม่ว่าจะขี้อะไรมันก็จะตามอย่างเดียวเลย โอ้ย โอ้ยอย่าบอกนะโอ้โหจับ จับทะลุ มันจับทะลุ ทะลุขนาดนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูจะไปยังไงดีกูจะไปยังไงกูจะไปยังไงจะจุกกับมันยังไงวะเนี่ยชิบหาย ชิบหายเอ้ยวิ่งวิ่งเขาวิ่งเข้าใส่เลยโอ้โห เฮ้ยเขาห้องเข้าห้องนี้ไม่ได้ <laughs> ห้อง save เนเมซิสเข้าห้อง save ไม่ได้ ว้ายว้ายอุ้ย ว้ายมาดิมาดิมาดิ ผมว่าเราต้องใช้ของหนักแล้วเว้ย ระเบิดเวลา มา ระเบิดเวลาอ้า ตูมเออ drop ของอะไรวะน่า เฮ้ยฉันก็ตุก หยิกอย่างนี้หยิกอย่างนี้ <laughs> เจอของหนักไปสิน้อง กับร้อง ร้องเลยโอเคเดี๋ยวมาที่ตู้นี้ก่อน เรามี pick lock แล้วใช้เลย ใช้ให้ครบ จะได้อะไรวะ ลุกขึ้นมายัง เฮ้ยโอเคยังยัง <laughs> โอเค bye ว้ายเนเมซิส เดี๋ยวเราเจอกันเดี๋ยวกูจะจับมึงทำเมีย ชอบดีนักฮะ อยากได้กูเป็นเมีย แต่กูจะจับมึงทำเมียก่อนกูจะชิงลงมือก่อน <laughs> โอ้ ไป โอ้โหดักกันขนาดนี้ ยิงขามันอันนี้ยิงหัวอันนี้ยิงหัวติด critical ติด critical เฮ้ยมันมาแล้ว อ้า อ้าอ้า โอ้ยมันตุยตูดจิวค่ะโอ้ทุกท่านผู้ชมมันตุยตูดจิวค่ะโอเคฮิวก่อน
Carlos!
คาร์ล อส
I think it's still alive!
ฉันคิดว่ามันยังไม่ตายมันตามฉันมาฮะวิ่ง
Come back to the station.
กลับมาที่เอ่อ สถานีรถไฟ
Not until I get traffic control online.
ไม่ฉันจะยังไม่กลับจนกว่าจะทำให้มันออนไลน์ได้ โอเค มาดูซิอันนี้ ได้ของมาจากเนเมซิสครับเป็นอะไรโอ้อุปกรณ์แต่งปืน เยี่ยมเพิ่มแม็กอ๋ออย่างเฟี้ยวอ่ะก็คนมันเฟี้ยวอ่ะเฟี้ยวไม่เฟี้ยวก็ทำแฟนคุณเลี้ยวอ่ะเออพี่จิวทำไมมันเท่ขนาดนี้อ๋อฮะสาวน้อยเจล พลิกล็อกก่อนเลย หุยโอ้ได้ first aid ของใหญ่ ของใหญ่หนูก็ใหญ่เหมือนกันเราจะไม่ไปไหนจนกว่าเราจะเปิดพลังงานได้อืมไปเลย เฮ้ย งัดงัดรถเหรองัดรถเหรอนี่คุณเข้าข่ายปล้นสะดมนะคะเนี่ยเฮ้ยทำไมขามึงอึดจังวะไอ้พี่เนมาไอ้ชิบหาย โอ้ยโอ้ยพี่เนมาโอ้ยไอ้เวงมึงสไลด์ลงมาอย่างนี้เลยเหรอมึงสไลด์โอ้ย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 ขอใช้ลูกซองยิงเข้าที่จุดอ่อนยิงโอ้ยกินปากเหม็นปากมากอือเฮ้ยมีปิดหัวใจมีปิดหัวใจโอเคยิงไปที่รอมันมาแล้วยิงไปที่สายฟ้าครับเนเมซิสมันกลัวสายฟ้ายิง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 ชักอย่างงี้หงิกอย่างงี้ <laughs> หงิกหงิกหงิกเลยหงิกเลยหงิกเลยดิหงิกเลยดิมึงหงิกเลยโอ้ยเฮ้ยอ๋อกูก็หงิกเหมือนกันอย่าเข้าห้อง save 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 โอ้ยจิวหน้ามืดวิงเวียนศีรษะคล้ายเป็นลมไปก็มามึงดักหน้าห้องเลยเหรอทำไมต้องดักขนาดนั้นหรือว่าอาจจะเป็นเพราะจิวนมโตมึงเลยต้องสนต้องแคร์แต่กระเจียวของผมก็โตทำไมมึงไม่ทาแป้งเด็กแคร์เออเย่เออไว้ไม่โดนเอ็มพีซีก็รัวอุ้ยอุ้ยอุ้ยก็รัวก็มันพุ่งขนาดนี้โอ้ยพุ่งอะไรขนาดนั้นตามมาติดๆเลยขอสู่ลูกซองก่อนนะจ๊ะโอเคมามามึงมาปังปังอุ้ยอุ้ยโอ้โอ้เจ็บมันเจ็บจุงเบยมันเจ็บจุงเบยเจอแบบนี้มันเจ็บจุงเบยวิ่งสู้ฟัดไปเลยจิวอุ้ยจิวมันมาอีกแล้วโอ้ยโอ้ต่อยทีเลือดอาบอุ้ยเฮ้ยหลบหลบเอาได้เต็ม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 โอเคมึงอย่ามาขวางทางจะได้ไหมอย่ามาขวางทางจะได้ไหม <laughs> หัวระเบิด โอเค
Okay,
จิวไป
back again.
นี่ไงกลับมาอีกรอบ อย่าเพิ่งตามมานะมึง โอเค อุ้ยเนี่ยเปิดไฟได้แล้ว
Carlos, I'm in the control room.
คาร์ลอส ฉันมาที่ห้องควบคุมแล้วยังไงต่อเยี่ยมทีนี้คุณต้องปรับเปลี่ยนเส้นทาง
Now what? Okay, give me a sec.
ขอเวลาฉันแป๊บหนึ่งนะ
All right, where are we headed?
เอาละเอา ไงต่อ รถไฟอยู่ที่ถนนเลสโตนพวกเราต้องไปให้ถึงสถานีฟ็อกพาร์ค คุณเปลี่ยนเส้นทางมันได้ไหม เฮ้ยฉันเป็นถึงยอดตำรวจหญิงเลยนะของแบบนี้กล้วยๆ
Hey, I'm Super Cop. Considering.
เอส เอ ศูนย์ สอง โอเค
Valid route confirmed.
Carlos, it's me. I finished inputting
โอเค เรียบร้อยฮู้
Jill, you are amazing.
ได้แล้ว จิว คุณนี่ Amazing จริงๆเลย
Tough as nails, too. Hurry back to the station.
รีบกลับ มาที่สถานี
I'll make sure the subway's ready to depart.
นะ โอเค เรียบร้อยครับผมจิวคนเก่งของเราตอนนี้เจ็บท้องมากแบบว่าปวดท้องเมนค่ะ จะไม่ไหวแล้วออกจากห้องนี้นี่มึงตามมาได้ปะเนี่ย อย่าตามมานะไอเน เนเมซิส ดีว่าใช้ได้ทุกห้องเลย pick lock โอ้ได้สเปรย์ first aid อีกแล้ว เดี๋ยวไว้ค่อยใช้ครับ ออกไป ออกไปเจอพี่เนกแน่นอน โอ้โหไอตัวนี้ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ทำไมมันโอ้โหออกมาเป็นปรสิตเดรัจฉาน ต้องยิงยังไงอะ ยิงขาเหรอ โอเคยิงขากูไปกูไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้ว เจ็บท้องเจ็บท้องน้องพี่ อุ้ยเต็มเต็มเมืองเลย Holy shit เจ็บท้องไหมจ๊ะน้องพี่ โอเคเดินดีๆระวังสะดุดล้มนะจ๊ะ เฮ้ยตรงนี้ก็ใช้ pick lock ได้ครับ แงะ โอเค อุ้ยได้ระเบิดเนเมซิส มา โอ้โห อีกแล้ว มันทำอะไรกับพวกมันเนี่ย ฮะมึงทำอะไรกับพวกมันมึงทำอะไรกับพวกมันมึงทำอะไรกับพวกมันฮะอ้า อย่ากัดหนูโอ้โหมันงับหัวเลยอือทำไมมันเหมือนบางสิ่งบางอย่างที่คล้ายกับสิ่งนั้นอ้อ แตกเลย ไอเนมึงทำอะไรกับพวกซอมบี้มึงมามึงมาช็อตช็อต เอ้ยหลบโอเค หลบได้หลบได้พอดีพอดี พอดีพอดี โอ้ยโอ้ยเนเนโอ้ยเนอย่าทำอย่างนี้ โอ้พี่เนครับพี่เนเมซิสโอ้ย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 โดนกัดอืมสมรภูมินี้มันเดือดเหลือเกิน มันเดือดเหลือเกิน คว้างระเบิดไปแล้วตูมโอ้ยโอ้ยตำรวจ จิวนี่มันฮอตจริงๆ ใครๆก็อยากได้ โอ้ยโอ้ยเป็นไงจุกดิมึงโดนระเบิดไปกูก็จุกเหมือนกัน อือหือ ยิงขามันยิงขามันโอเคแล้วก็เพ่น โอ้โหมีอีกตัวมีอีกตัว เอ้ยสองตัวมาถึงสองโอ้ยโดนคนดูดคอเยอะเกินไปแล้ว มันจะไม่ไหว โซฮอตเหลือเกินมีแต่หนุ่มๆอยากได้ เฮ้ยไปเอ้ยลอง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 โอ้โห เกือบปิดเลยครับ เกือบไปแล้ว เกือบลืมไปแล้วว่าฉันเคยเจ็บท้องมาก่อนเอาเพชรมา ใส่เพชรเข้าไปเลยครับ use อ่าใช่ด้วย ต้องหาสามเพชรนะครับ เอ้าเปิดมานิดนึงได้ระเบิดโอเค ต่อไปก็สีน้ำเงินครับ ได้อะไรดูสิ อะไรเฮ้ยอุปกรณ์แต่งปืนเจ๋ง เอามาเลยคอมไบเลยจ้าเหลือสีเขียวครับที่เรายังไม่ได้ แต่กูจะแตกเลยแล้ว อ๋อใส่กับลูกซองอุ้ยกลายเป็นลูกซองที่ดีขึ้นของที่ตุนมาทั้งหมดจะหมดอยู่แล้วไอ้บ้า โอเค เคยตุนมาเท่าไหร่ ก็หมดได้ โอเคเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างเลยครับ เนเมซิสมันคงตามมาไม่ได้เอ้ยนี่นี่นี่อุ้ย ใช้ pick lock เลย ขอสักหน่อยของใกล้หมดแล้ว กระสุนลูกซองครับผมโอเค ได้มาก็ดีฮะ ลูกซองดีขึ้นอย่างเจ๋ง ยอดเยี่ยมไป
Nice job, Super Cop.
เลยยอด ตำรวจ
We
I'm impressed.
เข้าเรื่องเถอะ
back in business?
Yeah,
เราต้องใช้เวลา
mostly.
สามสิบ ถึงสี่สิบนาทีในการซ่อมเครื่อง
But we need thirty to forty minutes to finish maintenance.
นิโคลายเป็นไงบ้าง
How are we doing?
ทั้งเมืองเต็มไป
The town's crawling with those freaks.
ด้วยตัวประหลาดนั่นไม่มีโอกาสที่เราจะหนีรอด
No chance of fighting our way out of this city.
ออกจากเมืองนี้เลย ทำไมเธอถึง อยู่นี่
Why is she here?
เธอช่วยทำให้
She's helping get the trains running.
รถไฟกลับมาใช้งานได้ ไม่ใช่เวลาที่
Bad time to start carrying dead weight.
ดีที่เราจะแบกภาระเพิ่มเลยนะเพื่อนเธอมันพึ่งพาไม่ได้เมื่อเวลามา
She's unreliable. Can't pull the trigger when it counts.
ถึงเธอจะไม่กล้าเหนี่ยว ไกเฮ้ใจเย็นพวก
Hey, take it easy.
She'll get you killed.
เธอจะทำให้นายถูกฆ่า อะไร
Sorry about that.
ขอโทษด้วยนะ
Everyone's a little worked up.
ทุกคนดูจะเหนื่อยกับงานเฮ้ยอะไร
Oh, come on. Not again.
ไม่นะปิดประตู ไปเร็ว ซอมบี้แห่เข้ามาแล้ว ครับ
It's me he's after.
มันตามหลังฉัน มา
I'll buy you some time.
เดี๋ยวฉันจะซื้อเวลาให้เฮ้ยจิวยา โอ้โหจิวทำไมต้องทำตัวเป็นฮีโร่ขนาดนั้น ติดตูดเลยโอ้ย โอ้โหทีเดียวทีเดียวกูแดงเลยมันต้องขนาดนั้นไหมเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง ช็อต โอ้ยช็อตตัวกูด้วยโอ้โห มันช็อตอะไรขนาดนั้น อืม โอ้ยจิวค่ะจิวค่ะหนูชื่อจิวและหนูจะมาเอาเนเมซิสเป็นผัว เป็นผัวหรือเป็นเมียก็เหมือนกัน มามึงมาเลยมึงมาที่ถังแดงนี้เลย กูยิงมึงให้พรุน มามาตรงนี้มาตรงนี้มาตรง นี้
This might work.
ไอเนเมซิสเห็นกูไหมเนี่ย มาไอตูนมึก มาเลยมาเลยเอออย่างนั้นอ้าเหม็นขี้ปาก โอ้ยไอเหม็นขี้ปากเหม็นขี้ปากอุ้ย drop ของเก็บสิครับรอพ่อมาแต่ริบบิ้นเหรอครับโอเคอื้ออีกเลย ว้าย
Now's my chance.
โอเคนี่โอกาสของฉัน ไปไปไปจิวกลับไปหาเพื่อน เร็ว เร็วจิว อาจจะเป็นเพราะจิวนมโตมันเลยต้องสนต้องแคร์เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาเด้มาเด้ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ อ่าเดินติดประตู <laughs> เป็นไรคุณเป็นอะไร บักติดประตู <laughs> อะไรต้องให้เดินไปหาเหรอ อะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้ว Over here over here เออช็อตยิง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 ช็อตยิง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  ทางไหนวะเนี่ย มึงให้กูไปทางไหน เดี๋ยว เมื่อกี้กูกลับไปทางเดิมมันก็ไปไม่ได้ อ๋อทางนี้โอเค ลงไปอึ๊บ ถีบอีกรอบเร็วขอแรงๆจิวน้องจิวจ๋าขอแรงๆขอแรงๆหมายถึงถีบแรงๆเฮ้ยมันมาแล้วโอ้โห เสียงฝีเท้าตามมาติดๆอย่าดึงขาอย่าดึงขานะ โอเค โดดลงมา ระทึกระทึกมึงตามตั้งแต่ต้นยันจบเอเนเมซิส พี่เนจะโดดลงมายัง เฮ้ยเออปิดประตูล็อกไว้แต่ประตูแค่นี้จะกันมันได้หรือเปล่าไม่รู้ ช่างไม่รู้อะไรบ้างเลยในความคุ้นเคยกันอยู่มันแฝงอะไรบางอย่างที่มากกว่านั้น
Carlos, do you copy?
คาร์ลอส ได้ยินไหม
Carlos!
คาร์ลอส โถ่เอ้ย
Oh, I need to find another way out.
ต้องหาทางอื่น โอเค ได้มาที่ห้องนี้แล้วครับผม Thank God ขอบคุณมาก ที่ให้มาอยู่ในห้องนี้เป็นห้องที่สุขีศรีวิไล รู้สึกมีความสุขที่ได้กลับมา มาดูของแต่งปืนก่อนซิว่ามันคืออะไรเราจะได้อะไรมาแต่งครับ What แค่กระสุนช็อตกัน เพื่อเอาเป็นว่าเดี๋ยว part นี้เราขอพักไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับก่อนจากกันนะครับขอฝากผลงานนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเป็นเกมผีที่ jump scare และลุ้นระทึกได้ยินเสียงพี่เคียวกรี๊ดแน่นอนครับผมใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์ให้ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ไลค์ด้วยนะครับฝากกดแชร์กด subscribe พี่เคียวด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับไปแล้วครับบ๊ายบาย จิวค่ะ จิวค่ะ หนูชื่อจิวและจะจับเนเมซิสทำเมียซุปเปอร์อันตรายซุปเปอร์อันตรายมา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 เราออกมาเต้น